ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะบอกความจริงเลยเป็นความจริงจริงเลยครัวคุณต๋อยเพลสไปนะฮะที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรา
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย ครับ
ผมการันตีท่านได้นะฮะเราเอาสิ่งดีๆสิ่งอร่อยๆทั้งหลายไปรวมกันอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วเราเปิดทุกวันนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วท่านที่อยากจะไปกินไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันอาหารเย็นได้หมดเพราะเรามีที่นั่งอย่างเดียวนี่เกือบสองสองร้อยกว่าที่นั่ง
สองร้อยกว่าที่นั่งที่จอดรถอีกสี่ร้อยคันเลยนะเปิดสิบโมงสิบโมงเลยนะคุณผู้ชมยาวไปจนถึงสองทุ่มครึ่งเล่างี้ว่าทุกจานปรุงใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่ สะดวกจริง สะดวกกับความอร่อยครับสะดวกความอร่อยที่ครัวคุณต๋อยเพลสแต่สำหรับวันนี้ที่อยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณอ้อต้องเล่านิดหนึ่งเป็นความอะไรนะ
ครับ โห ปึ๊บ เออนี่เป็นภูมิใจมากนะหมูกระทะที่อายุยืนยาวมาถึงยี่สิบหกปีนี่คือเจ็ดเอ็ดหมูกระทะอยู่นี่เลย
เหรอ คือนึกภาพกลับไปดีๆนะเดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้จักหมูกระทะ
หมูกระทะใช่ครับ
แต่คำว่าพอยี่สิบหกปีนึกหลังกลับไปยี่สิบหกปีแทบจะไม่มีคนรู้จักคำว่าหมูกระทะเลย
ยี่สิบปีก่อนอ่ะ
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีฮะ
ยี่สิบปีก่อนอ่ะ
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มี
พ่อทำมาแล้ววันหนึ่งพอถึงรุ่นลูกลูกพาหมูกระทะเนี่ยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยขยายสาขาออกมาได้และขายเป็นอาราคาร์ท
ผมผมอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้ตอนยี่สิบหกปีที่แล้วคุณพ่อเขาคิดได้ยังไงว่าเราจะทำหมูกระทะอย่างนี้ขาย
ครับ
เวลาที่คำว่าหมูกระทะส่วนใหญ่เวลาทำจะเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมครับ
บุฟเฟ่ครับ
ไม่รู้ตอนนั้นคุณพ่อเขาทำเป็นบุฟเฟ่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ไม่ทันตอนนั้นอ่ะ
นะเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมูกระทะส่วนใหญ่จะเป็นบุฟเฟ่หมด
เป็นบุฟเฟ่หมดแต่
ใช่ใช่ นี่ยี่สิบหกปีแล้วอ่ะ
และ ใช่ดิ
หนูก็เกิดไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
เกิดไม่ทันยี่สิบหกปีนานไป
โอ้โห
อ๋อเหรอ
หนูเกิดไม่ทันรุ่นพ่อเขา
อ๋อแล้วคุณเกิดทันรุ่นไหน
แล้วคุณ
ก็นี่แหละทันรุ่นรุ่นหลังเนี่ยรุ่นลูกเนี่ย
อะไรวะ ผมว่าเราไปรู้เรื่องของหมูกระทะอันนี้ดีกว่าครับอา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาแนะนำหมูกระทะก่อน
อ๋อไม่แนะนำหมูกระทะเหรอครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่สุคนท
ครับผม สุคนทสวัสดิ์
พระสวัสดิ์ร้านเจ็ดเอ็ดหมูกระทะหาง่ายครับอยู่ปากซอยสุคนธสวัสดิ์สามสิบปักหมุดแล้วตามมาได้เลยครับร้านนี้นะฮะขายมานานถึงยี่สิบหกปีแล้วนะครับเริ่มจากเขาขายอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนดังๆเลยชื่อว่าโรงเรียนสตรีวิทยาสองครับเขาก็ขายดีแล้วก็มีลูกค้าเรื่อยมานะครับต่อมาคุณพ่อครับได้คิดค้นน้ำจิ้มสูตรใหม่นั่นก็คือน้ำจิ้มไข่ญี่ปุ่นทำให้เพิ่มยอดขายขึ้นมาแล้วคนก็ชอบมีคนมารีวิวเยอะจึงได้ผลตอบรับจากลูกค้าวัยรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆครับเมนูที่ร้านนะฮะเขามีทั้งไส้อ่อนหมู
สวัสดิ์
สันคอกุ้งไก่ลูกชิ้นปลาเยาวราชและทีเด็ดห้ามพลาดเลยนะครับเนื้อท้อง ยู เอส ครับเนื้ออาร์เจนตินาครับลิ้นวัวอาร์เจนตินาครับเคล็ดลับนะฮะวัตถุดิบนี่เขาคัดเกรดแบบพรีเมียมเลยหมูสามชั้นก็ต้องคัดสเปคตรงตามมาตรฐานร้านนะฮะเนื้ออาร์เจนตินาเนี่ยส่งตรงมาจากอาร์เจนตินาไม่ผ่านการ freeze นะครับเรียกได้ว่าทำด้วยใจรักครับพิถีพิถันที่สุด ย่างเตาถ่านแบบดั้งเดิมมันจะหอมไฟ และที่ร้านเขามีแบบย่างแบบเตาไฟฟ้าด้วยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มไข่ญี่ปุ่นเนี่ยแซ่บนัวได้ใจครับ ร้าน เจ็ดสิบเอ็ด หมูกระทะนะครับ ปากซอยสุคนธสวัสดิ์สามสิบ เปิดบ่ายสามจนถึงสี่ทุ่ม วันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับแล้วเราโชคดีมากเราได้พ่อครัวมาด้วยนะฮะ
ป้าครับผม
มา
นี่เรา
ทำอยู่ที่ร้าน
อ๋อหนูทำอยู่ที่ร้านเลยจ๊ะ
หนูมาปิ้งรุ่นลูกครับผมรุ่นรุ่นพ่อเกิดไม่ทัน
อ๋อหนูมาเป็น ลูกลูกอ๋อเลยแล้วแล้วพ่อพ่อหนูไปไหนแล้วล่ะจ๊ะ
พ่อพ่อตายแล้ว
พ่อตายแล้วพ่อพ่อเป็นอะไรตายจ๊ะ
โดนไฟฟ้าฟาดไฟช็อตตายครับผม
<laughs> วันนี้ไม่ได้ว่ามาเองได้นะเจ้าของมาเองนั่งอยู่นี่แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รุ่นลูกแล้วครับ อันนี้เอมมี่ที่ถือมาอยู่เอมมี่
ครับ เอมมี่มรกตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนฮะ
เอาไม่ใช่ครับคนละคนครับ
เหรอครับเอมมี่ขาเมื่อกี้ที่ลุงถามไปลุงถามไปบอกว่าจริงๆแล้วคือพ่อตอนที่แรกขายเริ่มขายครั้งแรกอ่ะพ่อทำเป็นบุฟเฟ่หรือว่าขายเป็นธรรมดา
ค่ะ ทำทำเป็น à la carte เลยค่ะ
อ๋อ à la carte แต่แรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นบุฟเฟ่ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ฮะ
ไม่เป็น à la carte แต่แรก
เป็น à la carte เข้าใจไงแต่ว่าตอนนั้นขายเป็นแบบบุฟเฟ่ป่ะหรือไม่ใช่
ไม่เลยค่ะขายเป็น à la carte เลยค่ะ
อ๋อขายเป็น à la carte เป็นจานไปใครอยาก่จะสั่งอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ของหนูนี่เป็นบุฟเฟ่ด้วย
ใช ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะมีเป็น
อ๋อไม่มี
à la carte อย่างเดียวใช่ค่ะ
เด็ดไหมเนี่ย
เจ๋งไหมล่ะ
เฮ้ยหนูเป็นร้านหมูกระทะที่ไม่ขายบุฟเฟ่เหรอ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าทำเป็นบุฟเฟ่อะค่ะเราก็จะต้องถ้าจะให้ราคาที่คนจ่ายไหวเราต้องลดสเปคคุณภาพวัตถุดิบเพื่อให้มันคุ้มทุนแต่
เนื้อเจน
อ๋อ
ว่าทางคุณพ่อเขาอยากให้เหมือนได้ทานหมูกระทะที่บ้านนะคะได้ทานของดีๆอยากทานอะไรก็ได้ทานใช่
ของดี ดีมากลูกดีมากดีมากอ่าเพราะฉะนั้นท่านจำไว้อย่างเลยนะครับว่าอย่างน้อยถ้าเกิดท่านอยากจะกินหมูกระทะที่เป็น
<laughs> ก็เลยมาเป็น à la carte ค่ะ
à la carte จริงๆแล้วก็แบบว่าเอาของดีมาเสิร์ฟเพราะไม่ขายบุฟเฟ่นะฮะไม่ขายเมื่อไม่ขายบุฟเฟ่ก็คือว่าท่านอันนี้มันแพงหน่อยก็แล้วแต่ท่านอันนี้มันถูกหน่อยก็แล้วแต่ท่านถูก
ใช้ของดีอ่ะ ใช่
เลือกกินเลือกทานเอา
ไหม ลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับ
นี่เนื้ออาร์เจนตินาครับ
นี่ นี่ครับ
กับไข่ไก่ญี่ปุ่นสดๆ
เนื้อเย็นน่าคุณต้องพูดภาษาสเปนด้วยนะครับกับเขา
เบรสโกเบรสเกเดล
ไม่ต้องก็ได้ทุเรศทุเรศจริงไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่แล้วที่เขามาเด่นเขามาดังจริงคือไอ้นี่ครับ
อ๋อไม่ต้อง อืมอร่อย
เขาเอาไข่ญี่ปุ่นเนี่ยใส่ลงไป
นี่ดูความเป็นไข่ญี่ปุ่นเดี๋ยว
นี่ฮะเขาเก่งมากๆเลย
เดี๋ยวให้ดูนะดูไข่ญี่ปุ่นนะนี่คือทีเด็ดของเขา
นี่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 
นะ อื
บอกท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะเปิดตอนบ่ายสามนะฮะเลิกอีกทีตอนสี่ทุ่มนะครับ
อ
ครับ
ล่าสุดเขาก็ไปเปิดสาขาที่บรรทัดทองใช่ไหมที่บรรทัดทองด้วย
สาขาใหม่ที่บรรทัดทอง
อย่าพลาดเฮ้ยบรรทัดทองใช่ไหม
บรรทัดทองครับ
บรรทัดทองฮะอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
โอ้
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งและระหว่างที่ท่านพักพวกผมก็จะ <laughs> รับประทานกันแบบไม่หยุดเลยนะครับอย่าพลาดนะครับ พักสักครู่เดียวครับ สปาเกตตี้ซอสหม่าล่ากุ้งแม่น้ำเผาชีสครับ
พี่ผมอยากให้ไปลองถ้าใครเป็นคนชอบหม่าล่าหนูว่าน่าจะถูกใจ
เออใช่อันนี้จานเดียวนี่หลายประเทศมากเลยนะฮะ
เมนูนี้อร่อยจริง
ผมถามนิดนึงสมมุติผมเอาเรือจากที่บ้านไปจอดที่
คุณไม่มีเรือไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้องคิดนะฮะโอเคครับ
อ๋อผมไม่มีเรือเหรอ
ครัวคุณต๋อย